สวัสดีค่ะ มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยเช่นเดิมนะคะ มีคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์บอกว่าคุยกับคุณหมอคนหนึ่งที่อังกฤษนะคะ คุณหมอที่ประเทศอังกฤษนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็จะมีอ่าส่วนมากก็จะมีคนขาวแล้วก็มีคนอินเดียนะคะ ถ้าเป็นคนอังกฤษนะคะ บางคนบอกว่าเออคุยกับคนอังกฤษแต่ว่าเป็นหมอแล้วก็ทำไมหน้าหน้าตาไม่เหมือนคนผิวขาวนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า อ่าเขาเป็นคนสายเลือดอินเดียแต่ว่ามาอยู่อังกฤษนานแล้วนั่นเองนะคะ สตาร์มีเพื่อนเป็นหมอแล้วก็ก็เป็นคนอินเดียเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงรายได้ของคุณหมอกันนะคะ หมอก็จะมีหลายแบบหลายประเภทเนาะ อย่างถ้าจบใหม่ๆอย่างเงี้ยก็ชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ ห้าหกสิบ ปอนด์ แต่บางคนนะคะ ถ้าอยู่ไปนานมากแล้วนะคะ ก็ชั่วโมงหนึ่งเป็น หนึ่งร้อย ปอนด์แบบนี้ก็มีนะคะ อาชีพของคุณหมอมีรายได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เขาบอกว่าคุยกับคุณหมอแล้วก็มามาหายหาย เพราะว่าความเป็นหมอคงจะยุ่งนะคะ หมอที่นี่ก็จะยุ่งนะคะ แต่ว่าถ้าคุยคุยบ้างไม่มาบ้างไม่คุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นสแกมเมอร์นะคะ อันเนี้ยก็อยากจะเตือนไว้นะคะ แต่เวลาหายไปก็กลับมาทุกครั้งอันนี้ก็ดีแล้วนะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ สตาร์อยากจะแนะนำให้ลอง FaceTime นะคะ แล้วก็อ่าถ้าเกิดสมมติว่า FaceTime แล้วก็หน้าตรงปกอะไรแบบนี้นะคะ ก็อ่าก็จะมันเป็นผลประโยชน์กับเรานั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครคุยกับหนุ่มอังกฤษ แล้วก็อ้างว่าเป็นหมอนู่นนี่นั่นเนาะ ก็ลองศึกษาคบกันไปนานๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่ายืนยันว่าหนุ่มอังกฤษสุภาพมากนะคะ ต้องยอมรับว่าหนุ่มอังกฤษเป็นหนุ่ม เจนทัลแมน นั่นเองนะคะอ่าปกติแล้วหนุ่มอังกฤษค่อนข้างที่จะสุภาพนะคะ แล้วก็ให้เกียรติผู้หญิงนะคะ แล้วก็อ่ามันก็จะมีบ้างคนที่มีบางคนบางคนนะคะ ที่แบบว่าชอบแบบคุยลามกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีแต่ว่าส่วนมากแล้วที่สตาร์เจอนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเจนทัลแมนนะคะ แล้วก็ให้เกียรติผู้หญิงนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นอ่าเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอะ เป็นคนที่เราเจอแล้วเรารู้สึกว่าคุยแล้วเราก็สบายใจนะคะ เป็นคนที่อ่าสุขุม เป็นคนเจนทัลแมน เป็นคนแบบว่าอ่าไว้ไว้ท่าไว้ตัวอะไรแบบนี้เนาะ ในความในเชิงเป็นผู้ดีของเขาอะนะคะ ถามว่าจะโดนสแกมเมอร์ไหม อันนี้เราต้องคบไปเรื่อยๆ แล้วก็คุยไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้สตาร์ก็ตอบไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้า อ่า เขาชวนคุยเรื่องอะไรเนี่ย ถ้าเรามีโอกาสหรือว่ามี opportu- opportunity นะคะ มีโอกาสที่จะถามก็ถามไปได้เลยนะคะ ยกเว้นเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินไม่ควรถามนะคะ ถามเรื่องครอบครัว เรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องการไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนอังกฤษจะชอบให้คุยเกี่ยวกับอากาศที่นี่ แล้วก็เกี่ยวกับ อ่า ไป holiday ที่ไหน อะไรอย่างเงี้ย คนอังกฤษจะชอบคุยเรื่อง holiday มากๆนะคะ แล้วก็คุยเรื่อง อ่า คุยได้ทุกเรื่องนะคะ ยกเว้นเรื่องเงินเดือน เรื่องอะไร เรื่องเกี่ยวกับเงินนะคะ เพราะว่าเขามัน เขาถือว่ามันเป็นเรื่องที่ sensitive แล้วเป็นเรื่องที่ อ่า ส่วนตัวมากๆ